สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่มุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อหมู
<laughs> ไม่บอกก็จะบอกนะพี่มุกนะพี่มุกไม่บอกอายุมากกว่าผมหน่อยนึงขายตรงนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย
ตรงนี้ขายมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะพี่หมู แต่ว่าแม่นะขายมาอยู่ต่างจังหวัดอยู่เพชรบูรณ์นะ
อ่า
หกสิบกว่าปีแล้ว
นี่สูตรมาจากไหนครับเนี่ย
สูตรจริงๆเลยจากสูตรแม่ สูตรอากง
ลูกค้าเยอะมาก
เราทำอาหารแบบว่า ถ้าเรากินได้ลูกค้าก็กินได้แต่ถ้าเรากินไม่ได้ลูกค้าจะกินไม่ได้
อ่า ครับผมอืม
จะทำอย่างนั้นเลยคือลูกค้านี่ ไม่ใช่ไม่ใช่พระเจ้านะพี่หมูลูกค้านี่คือสมาชิกในครอบครัวเราคนหนึ่งเลยล่ะ
อ่าฮะ
นี่คือหัวใจการทำอาหารของที่นี่ลูกค้าส่วนมากก็จะชอบตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่าไม่อิ่มตักข้าวได้เลย
อืมโอ้แต่ให้ข้าวเยอะมากนะคุณผู้ชมอย่างข้าวขาหมูจานเนี่ยโหให้ข้าวนี่จุกเลยนะ
ราคาเดียว
signature ของร้านนี้ คือ
signature ของร้านนี้คือต้มเลือดหมู
อ่าอันนี้หมูเด้งนะคุณผู้ชมแต่ข้างในนี่คือ
ใช่ค่ะ ก็จะมีเลือดอยู่ในนี้ค่ะใช่
มีเลือดอยู่ข้างในอ่า
เราจะต้มในน้ำซุปเลย มันจะสุกแล้วก็ไม่เหม็นคาว
มันจะสุกแล้วไม่เหม็นคาว นอกจากหมูเด้งแล้วก็ยังมีเครื่องใน
เครื่องในแล้วก็หัวใจของต้มเลือดหมูที่นี่คือเป็นยอดจิงจูฉ่าย
นี่คือยอดจีจูไฉ่นะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หาทานยาก ไม่ใช่ทานง่ายๆเพราะมันเป็นเขาเรียกพืชฤดูหนาว
เป็นผักยาใช่ค่ะ เป็นผักยาแล้วก็มันจะช่วยฟอกเลือด ล้างสารพิษในร่างกายเราด้วย
อืม
หาหาทานยากค่ะค่ะ
นอกจากมีเลือดมีหมูเด้งในหม้อแล้วยังมีเครื่องในที่มุกบอกก็มีเนี่ยหมู
ค่ะ อันนี้จะเป็นหมูหมักค่ะ
หมูหมักตับหมู
ค่ะ อันนี้ลิ้นหมู
ลิ้นหมู
ค่ะ หัวใจ
หัวใจ
ไส้อ่อน
ไส้อ่อน
ม้าม
ม้าม
แล้วก็กระเพาะ
กระเพาะรายการต่อไปนี่
ขาหมู
ครับคุณผู้ชมครับมาดูขาหมูครับโอ้โห
พักอยู่ในนู้นอีกหม้อหนึ่ง
อ่ามีหม้อใหญ่
อีกหม้อหนึ่ง
แล้วก็มีนี่ครับ
เนี่ยจะเป็น signature เลยตัวนี้คือหมูทอด
signature หมูทอด
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างนี้จานละเท่าไหร่
อันนี้ก็จานละห้าสิบหกสิบค่ะพี่หมู
จานละห้าสิบหกสิบเหมือนกันครับมีห้าสิบคือธรรมดาพิเศษหกสิบ
ใช่ค่ะ หกสิบบาท
แล้วอย่างหมูทอด
หมูทอดก็เหมือนกันค่ะห้าสิบกับหกสิบ
ขายเปล่าๆก็ขาย
ขายค่ะ
อ่านี่กำลังทอดแล้วคุณผู้ชมนี่กำลังทอดเลยนี่อ่าดูดูครับ
อันนี้เราหมักเครื่อง
อ่าหมักเครื่องเรียบร้อย
เขาเรียกหมูหมูทอดงา
ให้พี่มุกฝากร้านนิดนึงครับ
ต้มเลือดหมูนาทองอยู่ถนนรัชดาภิเษกเจ็ดอยู่ซอยนาทองเจ็ดเข้าซอยรัชดามาปุ๊บเนี่ยจะเจอซอยซ้ายมือแรกแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะ
ครับผม
ร้านเราจะอยู่ตรงข้ามเซเว่นเลยค่ะ
คุณผู้ชมมาทานกันครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพี่มุกชิมดู
ได้ค่ะ
ว่า ต้มเลือดหมูจะที่ได้ขนาดไหนเดี๋ยวต้องลองกันครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับ พี่มุกจัดให้อย่างเต็มครับไม่ว่าจะเป็นต้มเลือดหมูนะครับข้าวหมูทอดนะครับข้าวหมูทอดนี่เป็นหมูสามชั้นทอดนะครับข้าวขาหมูขออนุญาตคุณผู้ชมชิมก่อนชิมสักหน่อยครับ อร่อยเลยครับคุณผู้ชม อร่อยครับกลมกล่อมครับ นี่เลยครับ อ่าผมจิ้มสักหน่อยครับ น้ำจิ้มหมูกรอบ หรือหมูสามชั้นทอด จะติดหวานสักหน่อยหนึ่งครับคุณผู้ชมแต่ก็ถือว่าอร่อยครับ ขาหมูครับ อืม อร่อยครับสำหรับการมาชิมของอร่อยในซอยนาทองนี้ต้องขอขอบคุณใหญ่ใจดีครับกับบริษัทตีเพชรเซลนะครับที่พามากินของอร่อยในซอยนาทองอย่างนี้ครับอีซูซุดีแม็กพลานุภาพไร้ขีดจำกัดครับ สำหรับคุณที่ชื่นชอบรายการเรานะครับชมแล้วนะครับจะติชมหรือว่าชื่นชอบหรืออยากจะแนะนำให้ไปถ่ายร้านนู้นร้านนี้นะครับก็สามารถบอกกันได้นะครับในทาง YouTube ในทางเพจเพจ Facebook นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกใจสักนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจของทีมงานในการพาไปชิมของอร่อยร้านต่อๆไปครับคุณผู้ชมครับ